มีเมื่อกี้มีการแชร์ประสบการณ์
ครับ
ประสบการณ์ได้
ด้วย เป็นไงบ้างคะพอ
โอ้พี่ก็ดังมากเลย
เออ เออเพราะว่าพอแบบว่ามาถึงจุดนี้อ่ะมันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะพี่แจม จากวันนั้นที่เมื่อกี้ที่พี่แจมพูดบอกว่าแบบ เราเดินตามหามาด้วยตัวเอง
อ่าฮะ ก็ มันก็เปลี่ยนไปแหละผมว่าพอเราไม่หยุดทำอ่ะผมว่าเราก็พอเราทำไปเรื่อยๆมันก็ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะเป็นอาชีพตัวเองด้วยซ้ำอ่ะคิดว่าจะเป็นพาร์ทไทม์แล้วทำไปแล้วก็เอาโอเคเดี๋ยวกลับไปเป็นครู แต่สุดท้ายแล้วอ่ะพอเราเขียนว่า มันจะมีช่องให้กรอกอาชีพใช่ไหม
อ่า
เวลาเราลงใบอะไรอ่ะ มันเลยกลายเป็นศิลปิน
เออ
นักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งแรกอ่ะครั้งแรกที่แบบว่าต้องกรอกแบบว่าจากอาชีพแบบครูมาเป็นศิลปินนักแสดงอ่ะความรู้สึกมันเป็นยังไง
ครับ มันก็เขินๆนะมันเขินๆนะว่าแบบเอ๊ะเราจะเป็นอาชีพไหนดีอ่ะ
มันก็เปลี่ยนไปเยอะเนอะ เออ
แต่ก่อนผมจะเขียนเป็นฟรีแลนซ์
อ๋อเหรอ
ก่อนที่จะ ตอนนั้นยังไม่ได้บรรจุไงครับเป็นนักศึกษาแล้วก็มาเป็นฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์ยาวเลยจนแบบ ได้เข้าช่องแหละเซ็นสัญญาที่ช่องก็เลยแบบโอเคเป็นนักแสดงแล้ว
<laughs> พอแบบเซ็นสัญญาปุ๊บฉันมีไอ้นี่แล้วนะมีการันตีเออ
ใช่ใช่มีสังกัดแล้วก็เลยแบบโอเคเปลี่ยนอาชีพตัวเอง
ตอนนี้คิดไหมว่าแบบว่าเอ้ย ช่วงว่างๆอยากจะไปเอ๊ะไปเป็นคุณครูสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยคิดถึง
ก็คิดถึงเหมือนกันนะครับคิดถึงเหมือนกันเวลาแบบเพื่อนๆแบบเพื่อนๆผมก็ยังเป็นครูกันเต็มไปหมดเลยนะเราก็แบบมีแวะเข้าไปถามไปดูไปคุยกันอย่างเงี้ยเรื่อยๆเคยไปเจอเพื่อนบรรจุอยู่ที่โรงเรียนแถวบางนามั้ง ผมก็แบบแวะเข้าไปหาเหมือนกันเอ้ยเขาก็ดูมีความสุขนะ เออมันเหมือนแบบมันนึกย้อนไปตอนที่เราสอนหนังสือเหมือนกันแบบเออน่าสนุกดี
ตอนนี้ยังมีไหมมีแบบว่าพอเห็นแบบเพื่อนๆลงโซเชียลว่าแบบสอนหนังสืออะไรเงี้ยมีคิดถึงไหมแบบ
ครับ มีก็อยากกลับไปเหมือนกันแต่ว่ารุ่นที่ผมสอนเนี่ยเขาจบกันหมดแล้วมั้งโตกันไปหมดแล้วไปเรียนมหาลัยเรียนอะไรกันหมดบางคนจบไปแล้วด้วยก็มี
เออก็คือโตโตไปหมดแล้ว
โตไปแล้วใช่
ถ้าไปเป็นคุณครูคุณก็คือเป็นคุณครูที่ฮอตนะ
ฮอตครับฮอตฮอตอยู่โรงเรียน เสื้อฟิต แต่ก่อนเล่นเล่นกล้ามไงเสื้อฟิต
ตอนนี้พี่แจมสอนวิชาอะไร
ดนตรีฮะดนตรีสากล
ตอนนี้ก็คือถ้ากลับไปสอนอยากกลับไปสอน
ก็อยากกลับไปสอนดนตรีสากลเหมือนเดิมแหละเป็นแบบเอกที่เราจบมาไงครับแต่จริงๆแบบผมมีอีกศาสตร์หนึ่งที่ชอบก็เป็นพวกประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยเพราะว่าดนตรีมันจะมีแบบวิชาที่เป็นวิชาประวัติศาสตร์พวกแบบ ประวัติของดนตรีประวัติของแบบศิลปะตั้งแต่ยุคนั้นยุคนี้อย่างเงี้ยอันนี้ก็ชอบเหมือนกัน
แต่ไม่เคยสอนประวัติศาสตร์ยังไม่เคย
ประวัติศาสตร์ถ้าเป็นประวัติศาสตร์ดนตรีอะครับเคยมีแบบเอาแทรกเข้าไปในแผนการสอนบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่อะก็จะต้องเน้น ทักษะให้ไปพวกแบบปฏิบัติไว้ด้วย
แต่ถ้ากลับไปสอนคือจำได้ป่ะพี่แจม
แต่ก็ไปทวนก่อนนะ แต่มันก็ถ้าเป็นทฤษฎีอะไม่ลืมเพราะเราเล่นกีตาร์เรื่อยๆมันก็จำมันต้องใช้อะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบรายละเอียดต่างๆแบบบางอย่างเราก็ต้องกลับไปทวนนิดนึงเหมือนกันแต่นิดเดียวไม่ยากครับไม่ยาก
อ่า ล่าสุดซีรีส์
ซีรีส์
เอาตายอยู่นะ
อ๋อ
เออ
เอาตายไหม
อะไรอยู่
เออสนุกมาก
ครับ ขำกันตาย
ขำมาก
สนุกสนุกครับ เฮฮาก็บอกแล้วคนเล่นยังสนุกเลยคนเล่นยังฮาเลยคนดูก็ต้องฮาแหละ
โอ้จังหวะมันยากเหมือนกันนะเพราะแต่ละคนคือโอ้โหจังหวะซิทคอมแบบ
คือ <laughs> แต่ละคนเนี่ยผมว่าทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นบทบาทเขาใน character แบบนี้อย่างอิงฟ้าอย่างเงี้ยโอ้โหหน้าบูดหน้าเบี้ยวอย่างเงี้ย
เออ
เราไม่เคยเห็นนะในมุมอย่างนั้นเราเคยเห็นเขาเป็นนางงามสวยๆอยู่บนเวทีใช่ไหมแล้วพอเขามาเล่นแบบโก๊ะโก๊ะฮาฮาหน่อยอย่างเงี้ยผมว่าก็เป็นอีกแบบ อีกอะไรที่มันใหม่ๆขึ้นอ่ะแล้วก็อย่างตีพี่เหน่งพี่พอยต์อาไทยอยู่แล้วเราเคยเห็นแต่สามคนเนี้พระเอกเนี่ยเราไม่เคยเห็นเลยว่าเขาเล่นกันแบบนี้
อืม อืมกว่าจะเข้ากันกว่าจะตกมุกกันได้ขนาดนี้มันยากมันนานไหมพี่แจม
ถ้าเป็นตี เป็นแก๊งของตีอ่ะเขาบอกว่าเขาเวิร์กช็อปอยู่ปีหนึ่ง
เออ เออ
ซึ่งแล้วแต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ลองคิดกันดู
เออ
เราข่มได้เราไม่ได้ต้องเวิร์กช็อปปีหนึ่ง
เราก็
ผมอยู่คนละทางกับเขาผมเป็นสายที่ต้องเข้าไปบวกกับเขาอยู่แล้ว
อ่า
เออ
แต่ผมกับพี่เจ๋งก็ต้องแบบมีคุยกันเยอะขึ้นเหมือนกันเพราะว่ามันเข้าด้วยกันบ่อย
กำลังจะบอกเลยบอกว่า ไม่น่าเชื่อนะคะว่าคุณจะเข้าขากันได้ขนาดนี้
ผมก็ไม่เชื่อว่าพี่เจ๋งจะเป็นแบบนี้นะพี่เจ๋งไม่ดูมาทางฮาเลยอะดูเป็นคนจริงจังแบบดุๆอย่างเงี้ยแต่พอสุดท้ายแล้วเขาก็เล่นไปกับเราได้แล้วเขาก็ไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรด้วยนะคือพี่เขา friendly แล้วก็เล่นจะเล่นอะไรเล่นเล่นได้หมดเลย
ตอนแรกที่รู้ว่าต้องมาเล่นกับพี่เจ๋งแล้วต้องไปแบบ
อืม
comedy ด้วยอ่ะ
ครับ
เออยากไหมที่ต้องปรับจูนละลายพฤติกรรมกัน
ตอนแรกเหรอที่ผม จะว่ายากก็ยากเพราะเราเห็นแค่ในมุมที่พี่เขาเป็นชาวล็อกอะ แล้วเราก็ ไม่รู้ว่าพี่เขาจะเล่นกับเราขนาดไหนครับแต่พอแบบเอาโอเคพี่เขา open อยู่แล้วอะพอแบบมาเจอกันคิวแรกผมก็ชวนพี่เขาต่อบทเลยแล้วหลังจากนั้นก็แบบ
อืม
ไปด้วยกันได้ตลอดมีมุกอะไรเข้ามาก็เล่นด้วยกันได้อย่างเงี้ย
อืม
อืม
แปลว่ามันต้องละลายพฤติกรรม เพราะในฉากคุณดูโบ๊ะบากันมากนะคุณดูแบบเข้ากันได้อ่ะ
ผมว่าต้องคุยกันบ่อยๆคือผมในแก๊งช่องวันด้วยกันน่ะคือเราคุยกันบ่อยอยู่แล้วเราเจอกันทุกปีเจอกันโอ้เจอกันเรื่อยๆอ่ะ
อืม
แต่ว่าอย่างพี่เจ๋งอย่างอิงฟ้าเงี้ยเราไม่เคยร่วมงานกับเขาเลยแล้วพอได้มาร่วมงานอ่ะก็เลยต้องคุยกันเยอะขึ้นมีอะไรต้องคุยคุยกันคุยกันคุยกันพอมันคุยกันแล้วมันสนิทใจกันอ่ะมันก็จะเล่นด้วยกันได้แบบไปเรื่อยๆอ่ะโฟละ
ตอนนี้ก็คือสบายแล้วกับพี่เจ๋ง
สบายกับพี่เจ๋งอ่ะสบายครับเล่นอะไรก็เล่นไปเล่นได้หมด
ของ EP ผ่านไป feedback กลับมาดีมากเลยพี่แจมรู้สึกไงบ้าง
โอ้ดีใจนะตั้งแต่ EP แรกที่แบบเห็นทวิตแตกแบบโอ้โห500,000หรือเปล่าตอนนั้นน่ะ ดีใจครับดีใจแล้วก็ ผมไม่รู้จะพูดยังไงวันนั้นผมก็ได้แต่แชร์แชร์แล้วก็ช่วยกันแบบนั่งไปนั่งอ่านคอมเมนต์อ่ะอ่านกันว่าเขาโพสต์อะไรบ้างเขาคอมเมนต์ถึงละครเรายังไงซีรีส์เรายังไงอย่างเงี้ย เป็นกระแสที่ดีแล้วก็หวังว่าแบบคนดูจะชอบในตอนต่อๆไปอีก
อืม อืม
ตอนแรกลุ้นไหมคะ
อะไรนะครับ
ลุ้นไหมลุ้นไหมเพราะว่ามันก็เป็นพลิกบทบาทเราเหมือนกันเนาะ
ลุ้นนะลุ้นนะเพราะว่าเป็น อย่างเป็น comedy ที่แบบ หลายๆคนอาจกลัวเขาจะไม่เชื่อมากกว่าว่าเราเล่นได้ไหมแบบนั้นน่ะแล้วสุดท้ายแล้วเขามาเห็นผลงานจริงๆแล้วทุกคนไปด้วยกันได้ในทิศทางเดียวกันน่ะแล้วมันเล่นด้วยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันจริงๆเหมือนเป็นคนที่สนิทกันจริงๆตัวละครเขาอินไปกับมันอย่างเงี้ยแล้วคนดูก็อินไปกับตัวละครด้วย ก็เลยโอเคอุ่นใจขึ้นมาหน่อย
อืมเขาบอกว่าเราเล่นเป็นตำรวจเหมือนไม่ได้แสดงเหมือนเป็นจริง
เอาละครับ
อืม
ตำรวจลง
โตมากับตำรวจ
เออ
ที่บ้านเป็นตำรวจกันใช่ครับก็เลยแบบไม่ได้ยากกับการทำ character นี้เท่าไหร่
อืม
ตอนต่อไปจะเป็นยังไงคะให้แฟนๆจับตารอดูอะไร อะความฮาเห็นละ
ตอนต่อไปใช่ไหม
spoil ซินิดนึงนิดนึง
สองไปสอง
ตอนต่อไปตอนนี้ตัวละครเริ่มมาเจอกันแล้ว
อ่า
เออ
แต่ว่าของผมอะยังอาจจะยังไม่ได้เจอกันหลายๆตัวละคร
อืม
ตอนหน้าเราจะเริ่มมาเจอกันแล้วมันจะเริ่มไขคดีกันแบบ โหดมันฮาบอกเลยโหดจริงแล้วก็มันด้วยแล้วก็ที่สำคัญมันฮาทุก EP อยู่แล้ว
เรารู้ไหมคะว่าสรุปว่าใครเป็นคนฆ่าหรือว่าเราก็เลยก็ไม่รู้
เออ
หมายถึงว่าตัวแจมเหรอ
เออ
จำไม่ได้อะ
ตัวแจมพี่แจมเองก็จะ
ชื่อซีรีส์ว่าอะไรนะ
ฆาตกรรมจำไม่ได้
เออ
เออ นักแสดงเองก็จำไม่ได้ว่าใครฆ่า
จำไม่ได้แล้วว่าใครค่ะ
ตอนนี้ ฆาตกรก็จำไม่เอ้ยไม่ใช่ฆาตกรรมจำไม่ได้เหมือนกันนะ
เอ้ย
เออ
แจม แต่เธอจะไอ้นี่ไปละ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเห็นข่าวแล้วใช่ไหมมันมีดราม่ากับพี่ฟิล์มนิดนึง
เออ
อ๋อมันคือดราม่าเหรอ
เออ ก็เป็นดราม่าอยู่เนาะ เพราะว่าที่แบบ
หรอ
ที่มีคนเข้าไปถามแล้วพี่ฟิล์มก็อธิบายอะไร
ผมว่าพี่เขาก็อธิบายปกติในมุมของเขานะ ซึ่งพี่เขาก็พูด ก็มี ก็เคารพในความคิดเห็นของแต่ละคนแหละเหมือนกันเคารพทั้งพี่เราเคารพทั้งคนที่เขาถามคนที่แบบเอามาก่อให้ผมไม่รู้เดี๋ยวผมไม่เรียกว่าดราม่าผมว่าจะเป็นความคิดเห็นที่มันอาจจะไม่ตรงกันมากกว่า
ซึ่งพี่ฟิล์มก็อธิบาย
ก็เป็นมุมอธิบายคือพี่ฟิล์มเขาโตแล้วเขาก็อธิบายแบบคนที่เขาโต ผมว่าพี่เขาก็ไม่ได้พูดผิดอะไรในตรงนั้นแต่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรกับคนที่ไปว่าพี่เขาแต่ว่าผมแบบให้เข้าใจกันดีกว่า
เพราะจริงๆเวลาพี่แจมไลฟ์ก็มี
ก็มีคนที่เข้ามาถามเหมือนกันครับซึ่งผมอ่านไม่ค่อยทันหรอก
เออ
มันไวมากครับอันนี้ต้องแบบเข้าใจด้วยว่าเวลาพวกเราไลฟ์อ่ะ คอมเมนต์มันเร็วมากมันเร็วมากแล้วบางครั้งอ่ะคืออันนี้อาจจะเป็นแบบ ผมเห็นมีหลายหลายคอมเมนต์ที่อยากจะให้พวกเราเห็นแล้วคอมเมนต์แต่คำเดิมๆคำเดิมๆแล้วมันแบบทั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 บอยู่เรื่อยๆครับ
เออ
จริงๆอ่ะ บางครั้งแบบอาจจะเปิดโอกาสให้แฟนๆคนอื่นเขาได้แบบคอมเมนต์มาด้วยไม่ใช่แบบว่าคอมเมนต์แต่ซ้ำๆๆๆๆๆกันอันนี้ก็ให้เคารพในพื้นที่ของกันและกันไปด้วย
เพราะจริงๆการไลฟ์ของเราก็เหมือนที่เราก็อยากพูดคุยแชร์กับแฟนๆอยู่แล้ว
ใช่ครับบางประโยคบางอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบ เออเราอาจจะอยากตอบแหละพอตอบประโยคนี้ไปปุ๊บไอ้ประโยคนั้นที่เขาพิมพ์มามันเลื่อนไปแล้ว เออซึ่งแบบอันนี้ก็แบบอาจจะ คือบางครั้งเวลาเราไลฟ์อ่ะเราคุยเรื่องอะไรกันอยู่ก็อยากจะให้อยู่ในมุมอย่างนั้นไปก่อนไม่ใช่แบบว่าไปเรื่องอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงถามได้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ที่บอกว่าพี่เขาใช้อารมณ์จริงผมว่าไม่ได้ใช้ เขาพูดดีๆอ่ะ
พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม เพราะว่าถ้าเรารู้จักนิสัยพี่ฟิล์มเป็นคนแบบเป็นคนจริงจังอยู่แล้ว
เขาเป็นคนแบบเขาเป็นคนจริงจังอยู่แล้วแล้วก็คือพี่เขาพูดในปกติเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเท่าที่แบบผมดูอ่ะ
เออ
เออ
เพราะแล้วอีกอย่างคือแจมกับพี่ฟิล์มก็ไม่ได้มีปัญหากัน
โอ้ยไม่มีครับ
ได้แต่ทำงานด้วยกัน
นี่ยังโทรมาอยู่เลยตอนนั้นผมต่อกันดั้มพี่เขายังโทรมาอยู่เอ้ยน้องเป็นไงช่วงนี้ ยังถามกันอยู่เพราะว่า เราอาจจะไม่ได้ออกงานด้วยกันบ่อยๆเหมือนแต่ก่อนแล้วไงครับแต่จริงๆอ่ะ เราอยู่ในช่องเดียวกันมันก็มีแบบงานที่ต้องมาร่วมกันต้องมาเจอกันผมก็ ต้องไปโปรโมทละครเรื่องใหม่พี่ฟิล์มเขาก็มีงานของเขาคือจะให้พวกผมมาอยู่ด้วยกันตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้
ต้องต่างคนต่างมีงานเยอะด้วยกัน
ใช่ครับเอาเวลาแต่ละคนไปนอนกันก่อน เออ
<laughs> ตอนนี้คือนอกจากซีรีส์เรื่องนี้แล้วมีอีกไหมคะ
เดี๋ยวมีโปรเจกต์เร็วๆนี้ครับ
อะไรเหรอคะ
อะไรนะ ฮะ
วันที่7 วันที่7
อ๋อ มีพายกันที่มา วันที่7 เดี๋ยวรู้
พายตัวใหญ่ด้วยเลยนะ
วันที่7เดี๋ยวรู้วันที่7เดี๋ยวรู้ฮะ7สิงหา
เป็นแบบไหนเป็นไหน spoil นิดนึงว่าเป็นแบบเป็นแบบไหนโปรเจกต์นี้มันแบบพิเศษยังไงนะ
มันเกี่ยวกับอะไรยังไง
อ๋อ เป็น character อีก character หนึ่งที่ผมยังไม่เคยเล่น
อุ้ย รู้แล้วการแสดง
ฮะ
ไง
หมายถึงว่าผมตอบแบบการแสดงเหรอ
ไม่ใช่ก็เธอบอกว่าเป็น character
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวดูเป็นการแสดงแหละครับเป็นบทบาทใหม่ๆที่ยังไม่เคยลองแล้วก็เคยขอผู้ใหญ่มาเรื่อยๆเหมือนกันว่าแบบอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นลองดูใช่ครับ
เป็นการแสดง ได้รู้คือวันที่7จะเปิด เผย
ครับเดี๋ยวเปิดเผยครับ
วันที่7นะรอรู้เลยนะ
วันที่7 เร็วนี้ได้ดูแน่ๆได้ดูแน่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
แจมอินเสิร์ตหน่อย